ครับน้องๆ วันนี้ เราก็จะได้
มันต้องพักมันต้อง
มาดูกับ ปลา
สามอันเลยลุงไงที่จะ
กัน สวัสดีครับน้องๆพี่หมอก็จะมาทำปลานี้นะครับ โอเคพี่หมอ มาทำตู้ปลานะครับ โอเคงั้น พี่หมอก็จะ ต่อก่อนนะของเยอะมากพี่หมอจะเอาของไปเก็บก่อนนะคะสวัสดีครับน้องๆวันนี้พี่หมอจะพาน้องๆมา ชมโลกปลากระแดงกันนะคะพี่หมอก็ ทำแบบใส่ของตกแต่งเลยนะคะอ่ะ ต้นไม้ ของปลอมเนี่ยแหละซื้อมาใส่ไว้ในตู้นะครับถัดจากนั้นเราก็ค่อยต่อออกซิเจนไปเรื่อยๆนะคะ อย่างนี้ครับ แล้วถัดจากนั้น น้องๆต้องทดสอบใช้ด้วยนะถ้ามันมีกระแสไฟฟ้าให้รีบปิดทันทีไม่งั้นปลา ต้องห้ามใช้กับปลาเลยนะครับต้องทดสอบก่อนนะครับไม่งั้น ปลาตายแย่เลยครับ เพราะพี่หมอเพิ่งซื้อออกซิเจนใหม่มา พี่หมอแนะนำนะครับยี่ห้อโซโบครับ พี่หมอแนะนำนะ ยี่ห้อโซโบใช้กับปลาได้ทุกชนิดนะครับ ปลาทองโดยเฉพาะปลาตัวเล็กๆอย่างปลาทองแล้วก็ตระกูลปลาทำความสะอาดนะครับ
ยี่ห้ออื่นเสียงดัง
ยี่ห้ออื่นเสียงดังนะครับ อันนี้ข้างในนี้พี่หมอเอาตู้ปลาสอดไว้อย่างนี้ ยังอยู่ครบนะครับ อันนี้คือสภาพตู้ปลาหางนกยูง นี่สภาพตู้ปลาสอดนะครับ เละหน่อย อันนี้ สภาพตู้หอยนะครับ ยังดีหน่อยนะ หอยไม่ได้ทำอะไรมากเหมือนปลา แต่ก็ยังเล็กอยู่เละอยู่เหมือนกันในตู้ปลากระแดงครับ ตู้หอยดูไม่ค่อยมีชีวิตชีวาเลยครับแต่มันก็คือหอยครับ ถัดจากนั้นนะครับ ก็เป็นตาของปลากระแดงแล้ว โอเคครับ น้องๆนี่คือวิธีการง่ายๆนะครับการ เอาปลากระแดงปล่อยลงไปในตู้นะครับแล้วก็เอาเนี้ยถือไว้นะครับ
จะใส่มันไปยัง
ใส่แล้วนี่คือวิธีการใส่นะครับ เราก็เอาปลากระแดงที่เรามี วางเอาถุงปลากระแดงไว้ข้างบนนะครับให้ปลามัน ทำแบบนี้ไปให้เพื่อให้มันคุ้นชินกับน้ำก่อนนะครับ อันนี้คือน้ำล้างครับ โอเคครับ ถัดจากนั้นปลากระแดงมันก็ยังอยู่ข้างในอยู่เหมือนกัน ปลากระ แดงก็ยังไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับ ดังนั้น เราจะใส่เกลือกันเลย เพราะว่าถ้าเกลือมันจะทำให้
อ้าวลุงช่าง
ทำไม
ไอ้นี่ปลั๊กมันติดอะไรอันนี้อันตรายไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะ
ไม่เป็นไรนะ
สายตัวเมนมันใหญ่อยู่ไม่เป็นไรเพราะนี่มันใช้ไฟนิดเดียว
เออ
ถ้าเกิดเป็นเครื่องไฟฟ้าใหญ่ๆไม่ได้
โอ้มันใช้หมดทุกอันแล้ว
นี่ครับ ก็สภาพก็เป็นอย่างนี้นะครับ ใส่ไว้ในนี้ก่อนแล้วก็รอให้มันได้ครบนะครับ ปลามันอาจจะติดอย่างนี้นะครับ พี่หมอเคยเลี้ยงปลากุหลาบแต่มันตายไปแล้ว พี่หมอว่าปลากระแดงมันน่ารักกว่า อันนี้เป็นแค่ลูกปลากระแดงเขายังระบุเพศไม่ได้เพราะว่า มันเป็นแค่ลูกนะครับ มันยังเด็กอยู่เกินไปที่จะทำแต่ตอนนี้เขาต้องทำแบบนี้นะครับ เป็นวิธีที่ถูกต้องนะครับ ถูกต้องปลาไม่ตาย ปลาไม่สูญพันธุ์ รู้ไหมครับ พี่มอสจะเล่าเรื่องปลาทำความสะอาดอย่างอื่นอย่างปลาช็อกเกอร์ ปลาช็อกเกอร์เนี่ยถ้ามันไม่งดเอาไปปล่อยในแม่น้ำเพราะปลาช็อกเกอร์มันเป็นปลาของต่างประเทศ ถ้าปล่อยไปมันจะกลายเป็นเอเลี่ยนทันที เป็นวิธีที่ผิดนะครับ ปลากระแดงจริงๆปลากระแดงเนี่ยไปปล่อยลงธรรมชาติได้นะ แต่ถ้าใครแต่มันจะมีชนิดหนึ่งอย่างปลาทรงเครื่องอย่างเงี้ย ถ้าใครเอาไปปล่อยลงธรรมชาติอะ ก็ได้นะ เพราะว่าปลาทรงเครื่องมันคือปลาที่สูญพันธุ์ไปแล้ว แต่อันนั้นมันคือ ปลาเทียมนะครับ ปลาที่เขาผสมข้ามสายพันธุ์เป็นของปลาเทียม นะครับ น้องๆครับ มันอยากจะ สัมผัสน้ำที่แท้จริง ก็เลยรอสักพักหนึ่งกันนะครับ แล้วก็ สำหรับอีกหลายอย่างเลยที่เราต้องใส่คือเกลือ กับจุลินทรีย์ใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยเราต้องใส่นะ นี่ครับน้องๆ เอาเกลือมา ใส่ไว้ข้างบนห้ามใส่ไว้ในข้างในนะ ใส่ไว้ข้างนอกก่อน
หล่น
วางไว้ข้างบน
ใช่ดิ มันผัดแรงอะหล่นเลย
พี่มองว่ามันเยอะเกินไปนะ อย่างพี่หมออย่างเงี้ยใส่เกลือเยอะเกินไปอะพี่หมอกลัวปลาตายไงถ้าใส่เกลือเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะครับ อย่างพี่หมออย่างเงี้ยใส่เกลือเยอะเกินไป อาจจะสามารถฆ่าปลาได้ ในที่สุดนะครับ พี่หมอก็หวาดกลัวเหมือนกันนะ ถ้าน้องๆใส่เกลือเยอะเกินไป น้องๆสามารถหยิบปลาออกได้นะครับ แต่ก็คือไม่ นอยู่นะครับ ถ้าไม่มีเกลือนะ แต่ต้องใส่ไว้ในนั้นอยู่นะครับ